สวัสดีค่ะ ข่าวติดเทรนด์ในวันนี้นะคะ พบกับประเด็นข่าวน่าสนใจของกระทรวงศึกษาธิการและแวดวงการศึกษาของเรานะคะสำหรับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้พบกับเรื่องธนาคารหน่วยกิตหรือเครดิตแบงค์ค่ะ
ธนาคารหน่วยกิตหรือ Credit Bank คือการสะสมหน่วยการเรียนรู้ หรือธนาคารหน่วยกิตเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนและประชาชนได้เรียนและทำงานไปในเวลาเดียวกัน โดยสามารถนำผลการเรียนรู้ที่ได้จากประสบการณ์การทำงาน อาชีพ หรือการฝึกอบรม ทั้งในระบบ นอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ที่สะสมไว้มาเทียบโอนกันได้ โดยราชกิจจานุเบกษาวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เผยแพร่ประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องแนวทางการดำเนินงานธนาคารหน่วยกิต ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการอาชีวศึกษา ลงนามโดยพลตำรวจเอกเพิ่มภูมิชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนระบบธนาคารหน่วยกิต ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการอาชีวศึกษาของประเทศไทย สู่การปฏิบัติ และผลักดันไปสู่การดำเนินงานที่เป็นระบบอย่างชัดเจน เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนและประชาชนได้นำผลการเรียนหรือผลลัพธ์การเรียนรู้มาสะสมเทียบโอน และใช้ประโยชน์ในการเพิ่มคุณวุฒิการทำงานและการศึกษาต่อ ซึ่งจะก่อให้เกิดการพัฒนาตนเอง ด้วยความเชื่อมโยงการเรียนรู้กับการทำงาน การเรียนรู้และการฝึกอบรมใหม่ตลอดเวลา โดยไม่จำกัดอายุ รวมทั้งสร้างโอกาสให้แรงงานและประชาชนทั่วไป ได้เพิ่มทักษะและพัฒนาทักษะใหม่ นำไปสู่การยกระดับวิชาชีพให้สอดคล้องกับกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ และสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ หลังจากมีประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีการจัดประชุมพิจารณาร่างประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องหลักเกณฑ์และแนวทางการดำเนินงานธนาคารหน่วยกิต ระดับการศึกษา เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมี ดอกเตอร์สิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิด พร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้บริหาร ผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาคือ นายชนาธิป ทุยแปร ผู้อำนวยการสำนักทดสอบทางการศึกษา เพื่อหารือรับฟังการนำเสนอร่างประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องหลักเกณฑ์และแนวทางการดำเนินงานธนาคารหน่วยกิต ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รูปแบบการศึกษาในระบบ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับการอาชีวศึกษา รูปแบบการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาระบบทวิภาคี โดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รูปแบบการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย โดยกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ซึ่งหลังจากประชุมดังกล่าว สพฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องมีการปรับปรุงร่างประกาศ และนำเสนอในการประชุมเพื่อพิจารณา ครั้งที่สองในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา โดยในส่วนของสพฐต้องมีการเสนอคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เห็นชอบร่างประกาศ และเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงนาม และเตรียมพร้อมสำหรับการประกาศใช้ต่อไป ทั้งนี้ หน่วยงานที่ทำหน้าที่เป็นธนาคารหน่วยกิตระดับการศึกษาต้องดำเนินการจัดทำประกาศภายใน สามสิบ วัน นับถัดจากการประกาศกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ พบกับข่าวติดเทรนด์นะคะ ได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ